สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องปุ๊บปั๊บสองแปดช่องสองสามนะครับ วันนี้เราจะมาแกล้งปุ๊บปั๊บสองแปดกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมพูดเสียงเบาเพราะว่า เดี๋ยวน้องผมน้องผมอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเขาได้ยิน ก็กิจกรรมบูย่ามาแล้วนะครับ นี่เออ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ปืน up level นะครับทุกคน ก็ ก็อยากได้มานานแล้วล่ะ กิจกรรม เอ หนึ่งสองสี่ ผมมีแล้ว เอ หนึ่งสองสี่ โอเคท้าสังหาร เดี๋ยวเราไปรอน้องผมมาแล้วผมชวนเข้าฟรีสไตล์แล้วอัดให้ยับเลย โอเคครับ ก็ตามนั้นครับ รอน้องผมมาได้เลย เดี๋ยวตัด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องปุ๊บปั๊บสองแปดดับเบิลศูนย์สามนะครับ วันนี้เราจะไปฝึก Desert กัน
สวัสดีครับวันนี้เราช่องฟุตบอลสแปร์บอลสปอร์
แล้วตอนนี้กิจกรรม Booyah Day อะไรครับเนี่ย
ก็สวัสดีรอบที่แปดหรือสามหรือสี่
โอเคเริ่มเลย
อาสวัสดีครับ
เอาไปจ่าย Desert ห้ามเอาปืนอื่นนะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมวันนี้ผมจะไปฝึก Desert ถ้า Desert ผมเล่นได้ปืนอื่นผมก็ต้องเล่นได้
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ลูกซองยัดจมูก
ใช่ตามเมื่อกี้เราไปเล่นลงแรงมา คือคลิปนี้คือจะเป็นการ
ฝึกดีเซิร์ต
ใช่ฝึก Desert
ถ้าใครเล่นปืนอื่นต้องโดนไม้เบสบอลฟาดหัว
<laughs> คุณเป็นบ้า
ได้ผมไม่สอนแน่
เอ้ย สอนเอ้ยคนมีอยู่สองคน
เอ้ยคุณลูกศิษย์คนแรกเลยนะเนี่ยผมไม่เคยบีเลย
โอเค
อ่ะ ผมจะบอกคุณสั้นๆนะ
อืม
เล็งเท้า แบบนี้แล้วก็ งัดขึ้น
เฮ้ยคุณผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เป็นเนี่ยคนอื่นผมยังอัดตัวอยู่เลยเย้โอ้โหอะไรอะ
โอ้ย ทำไมตอนนี้คุณอัดหน้าผม
อะไรผมไม่ได้อัดหน้าคุณผมอัดตัว
เหรอ
เออแต่เลือดคุณเหลือแค่หนึ่ง
ไม่ใช่ นั่นไงอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วคุณเล่นเป็นละ
ไม่ผมเล่นยังไม่เป็น นี่อัดตัวเป็นไง ผมโหดไหม
ทำไมเล่นกับผมอัดหัว ถ้าผมเต้นหน่อยนะ อุ้ย หลายทางจัดเลย เลือดผมเหลือยี่สิบห้าโดนสอนนัดเดียวก็ตายละ
ให้ผมปล่อยไปสู่สุคติไหม
จะปล่อยก็ปล่อยนะ
โอ้คุณให้คนอื่นปล่อยอ่ะ
ลูกศิษย์อาจารย์ปล่อยไม่ทัน มันสับบาเลตเร็วจัง
อัดตัว ผมผมต้องอัดตัวตัวนี้ให้ตายก่อน เฮ้ยดีฝืนเล่นไง <laughs> ผมผมเล่นไม่เป็นน่ะ
หัวแตก คิวตัวแรกของผมเอาหัวแตก
เฮ้ยอาจารย์รัดคิวลูกศิษย์
ฮะ
โอ้
เอาเอาหัวแตกก่อนตายแต่มันไม่ตาย ลูกศิษย์เล่นบนบ้านอีกแล้วเหรอ
ลูกศิษย์อยากเล่นน่ะเออ อาจารย์ฝึกผมหน่อยนะ ผมยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
เหรอทำไมตอนนั้นทำไม
เออผมตายเห็นไหม
อ่ะ
ผมเล่นไม่เป็นน่ะ
ผม จะบอกคุณให้นะผมจะให้เวลาคุณยิงผมเอ้า ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้
<laughs> อาจารย์ผมเล่นไม่เป็นจริงๆ
อันนี้ไม่ใช่แล้ว อาจารย์คันไม้คันมือขอยิงสักหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะ
<laughs> อาจารย์รับบทให้เป็นอาจารย์หน่อย
ไม่ถึงวิเนี่ยฮะเราเป็นอาจารย์ลูกศิษย์
<laughs> รับบทเป็นอาจารย์หน่อยอาจารย์
อะไรเนี่ย
<laughs> ผมพูดอะไรของผม เออเอาง่ายๆอาจารย์ผมเล่นไม่เป็น
มุด ปืนผมมันดิ
อัดตัวมุด
เออหัวมุด
เอ๊ะ <laughs> วิ่งปล่อยล่อกระสุนเฉยเลย
โอ้ว้า
มาดินายหมวกกันน็อกเอ๊ะ
ตบมือ ตบมืออู้อู้
คุณอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างโกดัง รอแล้วอู้
โอ้ที
อู้
เอ็น ที
ระเบิดอู้ผมตาย แม่ผมให้เวลาด้านหลังด้านหลังบาเลตบาเลต เออ
เรียบร้อย
ผมให้เวลาคุณ คุณ ผมยังไม่ทันได้บอกกติกาการฝึกของคุณเลย
นี่คุณไม่ช่วยผมอ่ะ
เอาผมเกิดคนละที่กับคุณ
ผมเล่นไม่เป็นอาจารย์ก็รู้
ไม่ผมจะฝึกแบบให้แบบใหม่ๆเลยแบบเล็งเท้าแล้วงัดขึ้นแต่อันนี้ ให้คุณเล็งเท้าแล้วงัดขึ้นแต่ครั้งนี้มีการต่อสู้ด้วย
นี่อาจารย์อย่าต่อสู้กับผม
แต่ผมไม่ได้ใช้ปืน ผมใช้แค่ไม้เบสบอล อ่ะผมใช้ไม้เบสบอลเข้าคน คนนั้นเล่นลูกซองด้วย
ผม ผมยิ่งสู้ไม่เป็นอยู่อ่ะอาจารย์ก็รู้
ไม้เบสบอลเวียนลูกซอง
เห็นไหมเห็นไหมผมตาย อาจารย์ก็รู้ผมเล่น ต่อสู้ไม่เก่ง
โดนยิง
ผมไม่เน้นต่อสู้ผมเน้นตาย เกิดแป๊บ
บนบ้านเออเออ อ้า โอ้โอ้อะ
เคลลี่ เคลลี่ครับผม อาจารย์อยู่ไหนเนี่ย
ในโกดัง
อยากฝึกอาจารย์จริงๆ
อาจารย์คันไม้คันมืออยากยิงลูกศิษย์ ตัวโยกเอา
โอ๊ะ
ตัวโยก
โอ๊ย
แอล ซี จี
เมื่อเมื่อกี้ผมใส่ ซี จี นะครับ ไม่มีอะไร
โอ้โหแล้วใส่ ซี จี ไม่เป็นเลยนะ
ผมใส่เป็นผมใส่เป็น
ทำยังไงอ่ะ
แค่กด ซี จี
แอล ซี จี โอ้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  ผมยังไม่บอกการฝึกคุณคุณค่าผมตลอดเลยนะ
เฮ้ยอาจารย์
การฝึกของคุณนั่นคือผมจะวิ่งไปหาคุณระหว่างนั้นให้คุณยิงผมให้ตาย ถ้าผมถึงคุณผมจะไม้เป็นบอลฟาดหัวอาสามสองหนึ่งผมจะไปตรงนี้
อ๋อ อยู่ไหน
ชนะตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยมีคนแรงแดงมาเออ
เออเอาปืนลั่น ปาดมามันอยู่ไหนวะ เป็นปาดมากันตรงไหน ยืนรออยู่
ยืนยัน
เฮ้ยนั่นนั่นมันอะไรนะ ใจอะไร
ใจดี
เออน่าจะใจดีเลย โอ้ ถ้าผม เอาผมยิงคุณยิงผมเอายิงหัวต่อหน้าต่อตาอาจารย์อ่ะสามสองหนึ่ง
เฮ้ยคุณอยู่ไหน
มาแล้วโย อ่ะตัวอัปเปอร์คัต เอาคุณซ้ำศพผมนัดหนึ่งเหรอ
ผม ผมไม่ได้ซ้ำผมไม่ได้ซ้ำ
มัน มันไม่มีอะไรเนียนละ เห็นหลักฐานต่อหน้าต่อตาเพิ่งกด กระสุน เล่นคอมมือถือเนี่ยคอมมือถือคอมมือถือ
เคลลี่เกิด เคลลี่บัตรฟุบ
แอสตาซีดิก้าหรือจะฉีดโนแวค
แอตตา แอตตาเออ กดตั้งค่าเฉยเลยโอ้โห
เออ ผมชอบเป็นนะฉากสำคัญผมชอบหันหน้าไม่ได้บางทีก็ต้อง
เอ้ยเกี้ยว โอเคจะพูดใช่ไหมจะฟัดใช่ไหมจะเอา
มุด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  น้องแตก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  ผมอยู่หลังบ้าน
เนี่ยผมยิงหัวยังไม่เก่งเลยผมเรียกง่ายๆผมยิงหัวไม่แข็ง ว่างั้นเถอะ
ผม อยู่หลังบ้าน อ้ออ้อหลังบ้านมันมีคนเกิดเฉยเลย
คุณไม่น่าหรือ โอเคตอนนี้ผมอยู่หลังบ้านอะ
กำปั้น ผมหนีแล้ว คามัช มาละ สามสองหนึ่งไปยู โชคดีที่สุดแล้ว
เอ้ยเคลลี่อยู่ข้างบน ผมยิงเคลลี่ให้แล้ว
ทำไมทุกคนชอบมาขัดขวางเอ้ยขวางการฝึกของพวกเราโอ้ยโอ้ย วี เอส เอส อ่ะเอา
<laughs> คุณ
ทำไมผมต้องตาย อ่ะสามสองหนึ่งมาแล้ว อุ้ย โอ้มุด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 นี่กระเดว อ่ะซ้ำศพผมเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ซ้ำ
ก็ถือว่าไม่เนียนนะ
<laughs> ผมไม่ได้ซ้ำ
โดนนัดเดียวเลย มันบอกจิมเวนต้องไปว่าห้ามสอนผมไม่ใช่หรือ
ซ้ำศพเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกคน
คุณไม่น่าเปลี่ยนโอ้โอ้โอ้
เราเล่นซ้ำศพเป็นการกระทำที่ไม่ดีนะครับ
ผมโดนเซรั่มมูลค่ะเฮ้ยไม่ใช่หายไม่รู้ เรียกนั้นเป็นเซรั่ม
เฮ้ยคุณวิ่งมาเออ
แตก
คุณอยู่ไหนผมใกล้ตายแล้ว
ในโกดัง
เอ้ยคุณยิงผมทำไม คุณไม่ใช่อาจารย์นะ ลูกศิษย์งงแงแง่
มุด
แง่งงแงไหม แง่
อยากเอาเท้ายัดปาก
แง่ แง่แง่อะ
เท้างัดปากเงียบเอาแตก ร้านลูกศิษย์เป็นไงล่ะ
เฮ้ยอาจารย์ อาจารย์มันมีคนเกิดตรงนี้
โอ้โอ้โอ้ อุ้ยหัวแตก ไปดีมาดีนะลูกศิษย์
อย่าลืมไปดีมาดีนะ
ไปสู่สุคติซะลูกศิษย์ เอาเอา
<laughs> มีคนปลดปล่อย
ทำไมผมอยู่ตรงลูกศิษย์อ่ะ
โอ้โหเทียนเลยเทียน
ตาย ผมเห็นลูกศิษย์ละ
ผมเล่นไม่เป็นผมเป็นผู้เล่นใหม่
เหรอ ผู้เล่นเก่า แตก
เฮ้ยคุณเก่งนะแต่ผมไม่เก่งคุณก็อย่ายิงผมสิลูกศิษย์งอแงให้ดูเลยแง่แง่งอแง
โอ้เท้ายัด
งอแง
ปากหรือลูกกระสุนยัดปากดี อี พี หน้าคืออัดไฮไลท์แน่นอน
หรอ
เออ อี พี หน้าคุณต้องอัดไฮไลท์แล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ผมอยากลองให้คุณ
อ่านไฮไลท์ใน Free Style เออ
เออฟรีตายฟรีตาย
อ่านไฮไลท์ใน Free Style เหรอผมว่า ไม่น่าเหมาะ
หนัก
เออเอ้ยทำไมทุกคนจับยิงผมอ่ะ
ว่าหลายทิศหลายทางจริงเนี่ยลูกซอง คุณคุณคุณ คุณ
หมอ
ยืนยันจากไปที่รับไม่ได้ <laughs> คุณก็รู้ เจเฟเลีย หัวแตก
เมื่อกี้ผมเหมือนไอโอเคไม่เชื่อไปดูในคลิปได้เลยคลิปนี้ลงแน่ ลงแน่ต้องลงลง
ถ้าไม่ลง
เราเลยเราเลย
พฤติกรรมไม่ดีห้ามลอกเลียนแบบ อ้าวลอยผม
อะไรผมยิงเสื้อส้ม
อ้าว
เอ๊ะ
ทำผมคาอากาศเป็นไงล่ะผมอยู่หลังบ้านอะเซรามูน ฮะ <laughs> ใครเซรามูน อาซเบเทลมิโอสวย โอ้ ผมเห็นคุณแล้วไม่ต้องมาเนียน มุด ถ้าคุณลองใช้ฝีมือจริงคุณเลย
อะไรเหรอ
ฝีมือคุณอาจจะซ่อนเล็บ
ซ่อนเล็บด้วยนะ
ซ่อนกล่องเล็บ
เฮ้ยคุณอัดตัวผมอาจารย์ต้องอัดหัว
<laughs> ไม่อยากกันหัว
อาจารย์อยู่โดน ยู เอ็ม พี ฆ่าตาย
แล้วลูกศิษย์โดนอะไรไม้เบสบอลฆ่าตาย
ใครจะไปกล้าขนาดนั้น
เอาผมย่ากับคนหนึ่งแล้ว อีกคนมันมาหลอย มุด
แป๊บมันมีคนอยู่ในโกดัง ผมบอกแล้วคุณคุณไม่ตั้งใจเออ เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออหลายทางจัดเลย ทำไมทุกคนมันรังแกผมวะ
ลูกซองแตก เพื่อนตัวเองแตก ตอนนี้นะครับสาวสาวชาวเรา
เอ้ยเขาใจลูกส่งอะเกือบเลี้ยว
ไม้เป็นบอลหัวแตก
เกือบดีใจแหละ
อุ้ยโดนหลอย เอ้าโดนเพื่อนตัวเองหลอยเอา
เห็นไหมบอกเลยอย่าไปไว้ใจเพื่อนแต่ละคน
เอาเพื่อนผมตาย โอ้โอ้ยหมวกสองผม คุณซื้อให้ใหม่เลย
<laughs>
<laughs> ราคาเก้าร้อยเก้าสิบห้าล้านอู้ย ไปแล้ว คนโดนหลอยก็ไม่เคยโอเคหรอก
ผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยคุณไม่ช่วยผมเลย
ผมเพิ่งมา
มาทำไม
ผมตายแล้ว
ลูกศิษย์จะงงแงนะงอแงงอแง
มันงอแงแบบไหนเนี่ย
งอแงแบบหมา
อู้เอามาแตก บนบ้าน อ้าวหัวแตกหัวแตกสอง
ทุกคนท่านผู้ชมผมมีมุกผมมีมุก มีคนแก่ขับรถคนหนึ่ง <laughs> ผมไม่อยากจะพูด
อ๋อ
มีคนแก่ขับรถคนหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีเด็ก กำลังจะวิ่งไปเก็บลูกบอลของตัวเองและทีนี้ เด็กคนนั้นน่ะ บอกว่ารถไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทีหลัง และทีนี้คนแก่ขับรถบอกว่าหนูไปก่อนเลย เด็กคนนั้นบอกว่าผมไม่เอาลูกบอลนะครับ <laughs> แล้วทีนี้คนแก่ขับรถอ่ะขับรถไป เด็ก คุณดูใช่ไหม เด็กวิ่งเข้าใส่รถ
ไม่ป้อง
แล้ว
อ้าวคุณตาย เป็นไงล่ะโดนมา
มิสเตอร์
มิสเตอร์ชักเกอร์บอล ผมจะสิงสู่หลังบ้าน
พิษสุ
นี่คือ อะไรหวานหน้าโยน
ไอ้ยไปเร็ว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 ไปเร็วสินมุดไปเร็วสินมุดเอา
ใครมุดใคร
อ้าว
ผมคอยดูคุณโอ้ผมผมมาบอก
เฮ้ยคุณออกมาประทับเอาผม
อ้าว ไม่ถึงวิโดนเพื่อนตัวเองฆ่าตายเอาไม่ใช่เพื่อนผม โอ้ยโอ้ยเคลลี่เคลลี่เคลลี่เพสโซ อ้าว ผมโดนเขายิงแล้วผมดันไปรอดตัวเอง
อ่ะให้ผมเฉลยว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะให้ผมเฉลยไหม
ใช่
เออคือผมทำคลิปแกล้งคุณ นั่นคือสมมติถ้าผมเจอคุณผมจะงัดหัวถ้าผมเจอคนอื่นคือผมจะอัดตัวแต่นี่มันกลายเป็นอัดหัวคนอื่นและอัดตัว อัดหัวคุณบ้างอัดตัวคุณบ้าง
เย้ผมได้เพื่อนแล้ว เอา จากเลย
ใช่เขาเรียกว่าการแกล้งแบบไม่สำเร็จเดี๋ยวคลิปหน้าจะแก้อีก แกล้งอะไรก็ ยังไม่รู้เลย
ผมมีพักพวกทั้งแมป โอ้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 
เฮ้ยคุณช่วยผมหน่อย
เอาคุณเล่นไปแล้ว
คุณ เออตามจริงท่านผู้ชมครับผมเล่นไปแล้วถ้าใครอยากดูนะครับดูการตั้งค่าผมได้
ไฮไลท์
อ่ะงั้นจะอัดไฮไลท์โชว์สักสองสามทีแล้วกันนะ